สวัสดีค่ะ อิจิบังเล่นชู วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วกับการผัน verb รูปใหม่ๆนะคะ โดยครั้งนี้ก็เป็นเหมือนแบบคลิปต่อจากสัปดาห์ที่แล้วแล้วอะเนาะที่เราได้พูดถึงการผัน verb รูปคำสั่ง ในมินนะ โนะ นิฮงโกะบทที่ 33 นะคะ ก็ยังมีรูปอีกรูปหนึ่งนอกจากรูปคำสั่งก็คือรูปห้ามปรามนะคะ โดยรูปนี้วิธีการผันง่ายมากเลยค่ะ ไปดูกันเลย ที่บอกว่าง่ายนี่เพราะว่าอะไร เพราะว่าแค่เอา verb รูปดิกนะคะ มาบวกกับคำว่านะข้างหลังเข้าไป มันก็จะแปลว่าห้าม แล้วก็ verb ตัวนั้นแล้ว ตัวอย่างเช่น กลุ่มหนึ่งนะคะคาคิมัสเราก็ผันเป็น verb ดิกก่อนก็คือคาคุแล้วก็เติมนะเข้าไปเนาะเป็นคาคุนะก็คือห้ามเขียน หรือว่าโยมิมัสก็เป็นโยมุนะก็คือห้ามอ่านอย่างนี้เนาะใครอย่าไปจำผิดนะว่าแบบเฮ้ยเติมนะเป็นภาษาไทยเป็นแบบเขียนนะอ่านนะ อย่างนี้ไม่ได้เลยผิดนะคะอ่ะส่วนถัดมากลุ่ม 2 ง่ายดายเหมือนเดิมทาเบมัสก็เป็นทาเบรุนะห้ามกินมิมัสเป็นมิลุนะห้ามดู ส่วนกลุ่ม 3 ง่ายเหมือนกันเนาะชิมัสเป็นซุรุนะห้ามทำคิมัสก็เป็นคุรุนะห้ามมาเห็นอย่างนี้ง่ายดายเนาะบทนี้แบบไม่น่าจะมีใครที่แบบจำไม่ได้อ่ะถ้างั้นเรามาลองฝึกผันรูปห้ามปรามกันเลยดีกว่านะคะ โดยกติกาเดิมค่ะคำละ 3 วินาที จากนั้นเฉลยแล้วก็เปลี่ยนคำเลยคำแรกไฮริมัส ไฮรุนะก็คือห้ามเข้าโอคุเรมัสโอคุเรรุนะห้ามมาสายอิโซกิมัสอิโซกุนะก็คือห้ามรีบอาโซบิมัสอาโซบุนะคือห้ามเล่น ห้ามไปเที่ยวเล่นนะอิคิมัสอิคุนะห้ามไปฮิโรอิมัสฮิโรนะห้ามเก็บขึ้นมานะเล่นลักคุชิมัสอันนี้เป็นกลุ่ม 3 แล้วเนาะเล่นลักคุซุรุนะห้ามติดต่อมานะโอคุริมัสโอคุรุนะห้ามส่งฮาชิริมัสฮาชิรุนะห้ามวิ่ง อันนี้คุณครูชอบสั่งนักเรียนเนาะห้ามวิ่งบนหลังคานะคะ ถัดมาเนมัสเนรุนะห้ามนอน โอ้โห อันนี้โหดเนาะสั่งห้ามนอนเนี่ย ใจร้ายมากซาวาริมัส ซาวารุนะห้ามจับห้ามสัมผัสอารุคิมัส อารุคุนะห้ามเดินโทริมัส โทรุนะห้ามถ่ายรูปอีมัส ยูนะหรือว่าอิวนะก็คือห้ามพูดวาสึเรมัส วาสึเรรุนะห้ามลืมโอโบเอมัส โอโบเอรุนะห้ามจำอ๋อนี่ตรงข้ามกับคำว่าลืมเนาะวาสึเรรุถัดมาซึคุริมัส ซึคุรุนะห้ามทำห้ามทำในที่นี้คือแบบทำ make สิ่งบางสิ่งขึ้นมาเนาะประดิษฐ์บางสิ่งขึ้นมาอะไรมัส อาราอุนะ ห้ามล้างอาบิมัส อาบิรุนะห้ามอาบน้ำอันนี้หมออาจจะสั่งนะคะห้ามอาบน้ำอย่างนี้ถัดมาคิมัส อันนี้เป็นกลุ่ม3นะคือคำว่า คุรุนะห้ามมา อ่ะก็หมดแล้วนะคะถ้าเกิดใครยังผัน verb ดิกไม่คล่องเลยตั้งแต่แรกย้อนกลับไปดูคลิปเก่านะคะจะมีสอน verb ดิกไว้อยู่แล้วก็แค่เอา verb ดิกมาใส่กับคำว่านะข้างหลังเองก็จะแปลว่าห้ามทำนู่นทำนี่ละโอ้ง่ายได้ถ้าเกิดใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องของอิจิบังด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยและคลิปหน้าจะกลับมาผัน verb รูปใหม่ๆนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย